สวิด สวัสดีตอนเย็นจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชม บรรยากาศยามแลงแลงบ้านเรา อันนี้จะเป็นทุ่งนาเพิ่นเฮ็ดข้าวนาปรังนะจ้ะ เผื่อผู้ใดอยู่กรุงเทพสิได้ อ่า คิดถึงบ้าน สิได้ฟังเสียงเขียด เสียงกบ เสียงแมงร้อง จะได้รู้สึกว่า เออ เจ้าของอยู่บ้าน จะได้มีแรงเฮ็ดงานต่อนะจ้า แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า อีกา นกต่างต่างกำลังบินกลับรัง อากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าบ้านเราตอนนี้ ยามมื้อแลงบ่ค่อยหนาวปานใด สิ สิเย็นแต่ช่วงยามมื้อเช้า พี่น้องได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่จ้า